เดี๋ยววันนี้จะพามาอาบน้ำหมาพันธุ์บางแก้วดุด้วย โดนจ๋า ได้เวลาแล้ว อากาศร้อนในช่วงนี้ต้องดูแลสัตว์เลี้ยงหน่อยครับช่วงนี้ โอ้ยน้ำร้อนนั่งลงนั่งลงนั่งลงเดี๋ยวนั่งลงนะ เปิบ เพื่อนๆเคยเห็นตอนเล็กๆนะครับแต่ตอนนี้มันโตแล้วดุด้วย กัดแต่ผมอย่างเดียวกัดกับผมทั้งวันอ่ะ แจ็คดูนะสอนรอบเดียวจบเลยนะแจ็คนะ เห็นน้ำเปล่าแจ็คนั่งลงนะนั่งลงนั่งลง นี่ก้าวหน้าหนูก้าวก้าวหนูก้าวก้าวอย่างงี้ปุ๊บปุ๊บ เนี่ยก้าวเข้าเองนะห้ามจับนะห้ามไม่จับนะลูกนะแล้วหนูก็ม้วนตัวเนี่ยม้วนตัวใจเย็นนี่ไฟซ่า เวลาถึงเวลาก็ลงไฟซ่าให้เอาขาหน้าขึ้นมาด้วยลูกขาหน้า เนี่ยทำท่าอย่างนี้ด้วยเวลาเขาอาบน้ำให้ลูกฟังไหมเนี่ยฟังไหมเนี่ยแล้วเขาลงไฟซ่าให้ก็ ดิ้นหน่อยดิ้นดิ้นดิ้นเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมแจ็คเห็นไหม ฮะฟังรู้เรื่องไหมเนี่ย นี่นะเอาม้วนอย่างนี้นะผมก็ได้ฟูๆสวยๆฉลาดใจกูอีกมา ไหนลองดูดิลองดูดิทางลงก็หวัดดีนะแจ็คนะปึ๊บใจเย็นใจเย็นเข้าไป โอ้ นั่งลงนั่งลง หวัดดีหวัดดีหวัดดีแล้วหวัดดีเอ้ยเลียทีแค่นี้เองเห็นไหม แหม โอ้ยเย็นอากาศร้อนครับต้องดูแล สุขภาพต้องดูแลสุขภาพสุนัขหน่อยช่วงนี้อากาศร้อนมากเลยนะครับสุนัขมันจะชอบเย็นสมแจมนั่งลงแล้วนั่งลงนั่งลงแจ็คนั่งลงนั่งลงดีๆนั่งลง เย็น โอ้โหสลัดใจ นี่แล้วเราจะได้ผลต่อครับ ต้องลูบขนให้มันแห้งก่อน นี่ นั่งลงยังอีกยังอีกนั่งลง มามือมามือมา สวัสดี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 ไป เย็นสบายครับ
내가 좋아 뽀뽀 우리 엄마 뽀뽀 우리
จ้า
우리
ไม่เห็นเหรอจำกินไม่ได้ดิ อาหารมาลูกทางนู้นอีกข้างนึง
아빠끼도 뽀뽀 엄마끼도 뽀뽀 우리 아빠 우리 엄마 즐거워 우리 아빠 우리 엄마 즐거워 우리 아빠 우리 엄마 즐거워.